อื้อหือ
ตัวนี้คืออะไรครับช่าง
ตัวนี้เป็นอ่ารีเลย์วาล์วครับ Emergency Relay
Delay valve
ครับ โอ้ บวมหมดเลย
อะไรบวม
นี่ครับ
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าบวมเหรอ
บวม โอ้ยไม่อยากจะออกเลย
อืมจริงๆมันต้องถอดออกง่ายใช่ไหม
ครับ จริงๆมันเลยจะถอดไม่ยากครับตรงนี้ จริงๆตัวนี้เนี่ย ของเขา โอเค นี่ครับมันจะมีชุดนี้ไม่กี่อย่าง แต่ว่าถ้าจะจับนี่ต้องจับแบบเบาๆเพื่อที่จะ ค่อยๆดึงออกปกติเขาจะใช้ลมเป่าปุ๊บคือประคองฟุบขึ้นมาปุ๊บมันจะออก
อืม ครับ
มันจะเด้งออกแต่ครั้นี้เราไม่มีลม มันก็เลยกลายเป็นยากนิดหนึ่ง
ปัดลมนั่นเลย
ฮะ
นู่นนะ ได้ไหม
เป่านิดเดียว
ฮะ
นั่นแหละ
แล้วปัดลมหน่อย ปัดลม ลมนั่นแหละ อีเต็ก มันติดอะไรจระบีป่ะ
มันจะติดแบบอ่า โอเล็กเนะเพราะว่าดู
อืม
มันน่าจะได้นะแต่มันก็ไม่ได้ ปกติปากเป่ามันออกปุ๊ดเลยนะ
อืม
ว้า
ติดจระบีนี่
ครับ
เนี่ยดูดเลย
ผมขอ เอาอะไรประคองประคองดีกว่า เพื่อที่จะดึงออกมาตรงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
ติดอะไร อ๋อมันติดโอลิง
ครับติดตัวเอง
มันดูดแล้ว
ใช่ครับมันดูด
อืม
นะทีนี้ก็เอาตัวนั้นมาประกอบใส่เลย
นี่ เสร็จของมันเลย
ผม
ช่างบอกชุดนี้แพง เท่าไหร่ตัวนี้
สองพันกว่าบาท
อือ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย โอ้อันนี้ made in Japan เลยตัวนี้ ใช่ไหม
มันจะมีทุกส่วนอยู่ในนี้เลย มันจะทั้ง
เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบ
ครับผม วิธีการประกอบไม่ยากหรอกครับ
อะไรเนี่ย คัตเตอร์ยี่ห้ออะไร
<laughs> ตระกูลมิวครับ
ฮะ โอ้
<laughs> มิวกี้
ทุกคนดู ขนาดมีด คัตเตอร์ยัง Milwaukee อ่ะ โอ้โห สุดยอดแล้ว โอ้โห นี่ต้องเรียกว่าครอบครัว Milwaukee ได้เลยนะเนี่ยใช่ปะ เออ Milwaukee ก็จะมีแค่ อ่ากุญแจเลื่อนครับยังไม่ใช่ Milwaukee ครับนี่ นี่
ก็จะเป็นของซันคี
ฮะ
ซังกิของญี่ปุ่นนะครับ
นี่ของญี่ปุ่นเลย โอ้โห
นานแล้วตัวนี้สามสิบกว่าปีครับ
สุดยอด สามสิบปี
สามสิบประมาณ
อือหือ <coughs> นี่งานญี่ปุ่นเหรอ
ครับนี่
อือหือ
ตัวนี้มันจะมี ซีรีส์เข้ามาใน Japan เอ็น เอ
อืม
ตัวนี้เวเนเดียม
ไม่ใช่ของก๊อปแน่นอนนะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ซื้อจากที่เมืองชนจากร้านที่แบบเขาสั่งโดยตรง
โอ้ โอ้โห สุดยอด เฉพาะคัตเตอร์ก็ Milwaukee อ่ะดูครับ <coughs> อืม
ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับบริษัทนะครับ
ไม่ได้มีส่วนได้เสียโฆษณาอะไรเลย
คือ
เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน
ผม
Milwaukee ไหมนี่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
<laughs> ตัวนี้
อันนี้คู่มือ ต้องอ่านไหมอ่ะ
ไม่ไม่จำเป็นครับ
นี่
มันจะมี
จากอะไรหรอ
มันจะมี part list ของมันอยู่ครับผม
อ๋อ
มันจะมีชิ้นส่วนมันจะบอกเลยครับ
<coughs> อืม
เนี่ย China for
ครับ
this spice and uh, Mister Price นี่ครับผมมันจะมีบอก
อืม
ตามนี้เลย
ครับ <coughs> อือหือ จาระบีลิเธียมไหมครับ
จาระบี
ตัวเนี้ย
จาระบีตัวนี้ใช่ครับเชิงแต่ว่าคันนี้ที่จะใช้
ของญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ครับผม เวลาการประกอบ
แต่ตัวนี้ไม่ใช้ใช่ไหม
อ่าตัวนี้ผมไม่ใช้ครับ เวลาการประกอบเราก็จะ ใช้สปริง สปริงตัวนี้ครับ
อืม
สปริงนี่จะมากด ตัวนี้ครับแล้วก็ ตัวนี้จะอยู่ในนี้โดยตรงนี่
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องทาตัวลิเธียมนิดหนึ่ง
ลิเธียมตัวนี้คือลิเธียมนะ นี่นะ นี่เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นสีเนี้ย
ครับเป็นสีนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เหมือนปีโป้เลยอะ
<laughs>
อืม เมื่อกี้สปริงนี้มากับชุดซ่อมไหม
อ่าตัวนี้อยู่ในนี้ครับ
ฮะ
ตัวนี้อยู่ในชุด
ชุดเนี้ย
ครับ
ในของเดิมมานะ
อ่าของเดิมของเดิมนี่ครับ ของเดิมแล้วก็ตรงนี้ลูกยางนี่เวลาอากาศเสียก็คือตัวนี้หมอบเลยครับบวม
ครับ
อ่าตรงนี้หมอบถ้าเกิดนานๆเนี่ยเราบีบเข้ามาปุ๊บจะหักเลย
อ๋อ นี่การประกอบต้องใช้จระบีลิเธียมอย่างนี้เลย
ครับผมแล้วก็กด
โอ้
กดเข้ามาปุ๊บนี่ทีนี้ตัวนี้
นี่
แล้วก็กด ขึ้นมาลักษณะนี้
อืม ปึ๊บ อ๋อแล้วก็มีกิฟล็อก อืม ตัวถางยังไม่ใช่ mail walky นะครับ
ทางนี้ เกรดนี้ในเกรดดีเลยนะ
ดีแล้วบ่นี่
ครับของ เอ่อตัวนี้มีแต่เครื่องมือนี้คือสามสิบกว่าปีนะครับ
โอ้ <coughs> หลุด ลื่นเนาะ
อืมเลื่อน
มันลื่น
กับเนื้อก็
ลื่นจัดเลย ต้องเอาเข้าลึกๆหน่อยละ นี่ เฮ้ยเกินไหม
เกินนิดหนึ่ง อืม
ลื่นลื่น เจอลิเธียมไปอย่างลื่นอ่ะ อ้าวไปยัง
ได้เลยครับ คราวนี้ก็
เรียบร้อย
โอลีป้ายยาไปเลย ไม่ต้องเสียดายมัน
อืม
เข้านี้เลยครับ
อ๋อ
เข้าเสร็จ ตอนนี้ เราก็มาประกอบตัวนี้เข้าเลย
คือตัวจาระบีที่ใส่มาในชุดซ่อมนี่ไม่ได้ใช้เลย
ได้ครับ ใช้แล้วแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เราใช้ตัวนี้แหละ
อ๋อ ครับ คือตัวนี้ดีกว่าฮั่นเถอะ ใช่ไหมช่าง่
เอ อ
ลิเธียมอ่ะ
คือโดยที่ว่ามันมันโดยตรงครับ ตามคุณสมบัติของมัน
อ๋อ
นี่ แบบนี้จะไม่มีรั่วแล้วครับ
อ่า
อ่ะแล้วเวลาเรากดอ่าเวลาเราประกอบขึ้นมาปุ๊บนี่มันจะได้ตามนี้เลยเราไม่ต้องไปคิดมาก
อ๋อ
คราวนี้ก็ประกอบมันจะมีเซตของมันครับ เราก็ประกอบตามนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวกันฝุ่นนะครับ
ครับ
ตัวกันฝุ่นเสร็จแล้วก็คราวนี้เราก็มาใช้ตัวนี้ ซึ่งมันจะรับกับตัวนี้ครับ ประกอบเข้า คือประกอบทีละชิ้นก็ได้ พวกนี้
อืม
ไม่มีอะไร แต่ว่าตัวนี้ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่า <coughs> อ่าชุดนี้จะเป็นชุดที่ว่าคืออ่ามันเป็น
นี่ไม่ต้องใช้
อ่าคือ
ของใหม่เนี่ย
ครับของใหม่อ่าตัวนี้ของใหม่นี่ โดยเฉพาะมันปัญหาโดยหลักๆ แล้วจะมีปัญหาอยู่สองตัวครับ ก็คือ O-ring O-ring สองตัวนี้ครับ
ครับ
ที่ในของระบบอ่าของอ่าตัวรีเลย์ของอิซูหรือว่าของตัวมิซูเขาจะใช้อ่าเขาจะใช้ชิ้นชิ้นส่วนเดียวกัน
อืมอืมอืม ครับ
ไม่มีอะไรมากครับผม
อ๋อ
ขึ้นมาปุ๊บนี่เราก็เอาตัวนี้ออกเลย
นี่ไงมีดนี่
ไม่ไม่ไม่เราจะมีทำตรงนี้อยู่ครับแล้วก็ตรงนี้
เอออ๋อ มีสองตัว
มีสองตัว
พวกนี้จาระบีที่ผมเห็นเขาใช้ใช้เขาก็ใส่เอ่อเทนกันนะ
ใช่ครับ
ที่นี่เขาใช้กัน
มันเป็นเพราะว่า
ตัวนี้ก็ต้องใช้ลิเธียมเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวของมัน
ครับ
นี่คือชิ้นส่วนเก่าเนาะ
อืม
ชิ้นส่วนเก่าคราวนี้ผมก็จะมาเทียบอ่าตัวนี้อย่างตัวนี้ของเก่าก็คือนี่ครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของตัวนี้
อืม
มันจะมีตัวของมันคือเราจะใช้ในตัวเสื้อครับ
ครับ
เราจะใส่ฝั่งนี้แบบนี้ครับ
อืม
โอเค
โอเค
คราวนี้ก็เราก็หยอดอ่ามันจะมีสปริงอยู่ชุดหนึ่งแล้วก็
ครับ
O-ring O-ring จะเป็นตัวนี้
อ๋อ
ขึ้นมานี่
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ไม่เท่ากัน
เดี๋ยวหล่นหายหรือเปล่า
ฮะ
หล่นหายหรือเปล่า
หล่นไปไหน
นี่ชิ้นส่วนหล่นหายครับ
หล่นไหม
<laughs> น่าจะ
ไม่มีนะข้างล่าง
นี่ครับ
โอ้ย อยู่ในกระดาษ
อยู่ใน
<coughs>
part list ของเขา
อืม
นี่ครับ ใส่ปึ๊ดนี่
อืม
ปึ๊ดนี่เป๊ะครับ
ปิ อ่า
จากนี้ตัวนี้
ครับ
เราก็จะหยอด
หยอดลิเธียมอีกแล้ว
ตัว ลิเธียมครับผม
ปั๊บปั๊บ
คือไม่ต้องเสียดายนะพวกนี้นะ
อืม
เพราะว่าระหว่าง จา บี หลอดร้อยกว่าบาทกับ รถคันละล้านกว่านี่ก็คิดดูเองครับ
นี่ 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 นี่ครับ โอ้ย โอ้ มันฟิตขนาดนั้นเลยอ่ะ
ของมันจริงๆมันเป็นนี่ตัวนี้นะ
ฮะ
มันเป็นอลูมิเนียมนะ
เหรอ
ใช่ ตัวนี้ทำไม
อือหือ
โอ้ยไม่อยากจะออกเลย ตายแล้วผมว่านี่
ไม่เข้าไม่เสมอ
ของมันนี่อลูมิเนียม เสียแล้วครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่
ทำไมมันบี้อย่างนั้นน่ะ ตอนตอนเขาถอดออกหรือเปล่า
ไม่รู้นะ น่าจะ ว่าแล้วเชียว
ฮะ
มีแต่ต้องรอพรุ่งนี้นะ
ต้องรอ
ครับผมได้ไหมอ่าจะจะใช้จะใช้รถด่วนใช้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ด่วนใช้ไหมถอดเอาพวกนู้นได้ไหม
ใน
นั่นน่ะคันโปรเฟียน่ะ
คันโปรเฟีย
อ่า เพราะโปรเฟียไม่ได้
ผมขอดู
ดูหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ